อ่ะ
ไอริสมา
เล่น
ด้วยเหรอแป๊บนึง ไป ไป ขวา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  บึ้ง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  บึ้งบึ้งบึ้งทางนี้บึ้งทางนี้เออ กระโดด บึ้ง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 
นะ
สวยยิ้มบึ้ง
บึ้ง
ยิ้มบึ้งกลางยิ้มบึ้งกลาง กลางกลางกลาง
อะไรคือกลางอะไรคือกลาง
สวย สวย โดดสวย โดดสวย สวยมาแล้วถึงแล้ว ยิ้มบึ้งกลาง
บึ้งกลางอะไรคือยิ้มบึ้งกลาง
กลางก็คือไอ้นี่ไง
หนึ่งสองสาม ว้ายเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ดึงดึงดึง สวยสวยสวยเออ คนแบก
แบก
เราไปนู่นเลยไหม กดชิปวิ่งแล้วก็ไปเกาะนู่นเลยครับ
ก่อนไหน
นู่นน่ะตรงนู่นน่ะ เห็นไหม
ไม่ได้ไม่ถึง
ถึงถึงถึง
ต้องแบบซ้าย
เชื่อผมถึง
เอาดิ
ชาร์จก่อนหนึ่ง
เราไม่เชื่อ
สอง
สาม
สาม
โอเค
แบกว่างแบกว่าง
แบกบ้างโอเค
หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงจริง ต้องไปทางขวา หนึ่ง
สอง
สอง
อะไร แบกแบกคืนแบกคืน
อันนี้ถึงอันนี้ถึงอันนี้ถึง
ถึงเหรอ
ถึงถึง หนึ่ง สองสาม ไม่ถึงละ <laughs> ชาไกล
มันล้ำมันไม่พร้อมกันมันไม่พร้อมกันเอาใหม่เอา
โอ้ ตรงนี้เลยเหรอ
เออไกลเกิน เริ่มใหม่เลยไหม
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว อ้าวเดี๋ยว อ๋อถูกแล้ว หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ซ้ายดิซ้ายไปซ้าย
สามเลย
อ่า กระโดดตรงเลยเหรอใส่ตรงเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ยังได้เลยไงพี่
โอเคโอเค
เลยเหรอ
อะไรวะ
นับเลยครับนับเลย
เออเอาอาดีกว่า ไม่ทัน ไม่ถึงอ่ะทำไมไม่ถึงอ่ะ
ถึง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 
โอเคเดี๋ยวแบก
ถึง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 
ไม่เอาแล้วอ่ะเอาแบบง่าย
ง่ายง่ายง่าย
ๆง่ายๆง่าย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม
ๆซ้ายด้วยโอเคปะ
หนึ่ง
อันไหนอะทางไหนทางไหนทางไหน
สอง ซ้าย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  ซ้ายนะหนึ่งสองสาม ชึบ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  หนึ่ง สองสาม อย่าโดนดิอย่าโดนดิอย่าโดนดิ
โอเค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 ไม่โดดไม่โดด
อย่าโดนอย่าโดน
ไม่โดดไม่โดด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> โอเค โอ้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เกินร้อยแล้วนะเกินร้อยแล้วนะเนี่ย โอ้ย
อ่าอ่าอ่า
เอายังไม่ถึงไหนเลย
หนึ่งสองสาม
สุดยอด ยังไม่ถึงไหนเลยดึง
ทำไมไอ้ผม
โอเคโอเค โอเค
เฮ้ยทำไมมันไม่เกาะให้ผมอะ กด spacebar นะ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เกือบ
ทางลัดทางลัดทางลัด
ทำไมหรอ
ใช่ใช่
มันไม่เกาะจริง
ทางลัดทางลัด เอาเอาเอา เอาจะโดดลงไปอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เลยเลย ข้ามขั้น
อีกไกลไหมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยจะถึงแล้วนี่
เราถึงสวงสวรรค์ วะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
เราต้องค่อยๆไป เดี๋ยวมันต้องมีอีกแน่เลยมีอีกไหมไม่มีแล้ว เย้เพอร์ซิอุส
ว้าย ขึ้นมาแหม
ดึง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 
ขึ้นมาแหม
หนึ่งสองสาม
อันนี้นะนึกซ้ำ
ไป ไป เดี๋ยวเอ้ย
ๆอุ้ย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 คุณเบน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ อะไรอะ หนึ่งสองสาม เนี่ยเราต้องรออันนี้หนึ่งสองสามไป เราต้องรออันนั้นมาหนึ่งสองสาม เราต้องรออันนั้นมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนังสือเล่มใหญ่ หนังสือรุ่น
มันอ่านว่าอาริบิซิกุรุคือชมุต
ซูส
เฮ้ย
แห่งซูส
อันนี้
Oh, how cute! Look at them, they're riding ponies.
ที่ขับไหมหรือ
Oh, giddy up!
ไม่
Charge! Charge! The gates of heaven are very close!
โหได้ล้ม แน่
Oh, I love saying that. It induces overconfidence in you and the potential fall.
ลงยังไง ลงยังไง
<laughs>
กด E กด E เราเดินไปได้ไหมอะไม่ได้
เอ๊ะ
เอาเลยไหม
เอาเลยกระโดดปะ
ที่มันเลี้ยวยากมากอะ
ใช่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย
หนึ่ง เอาเลยนะหนึ่งสองสาม
เอาเลยเอาเลย โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรตึง
เฮ้ย
โคตรเอา
เดี๋ยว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  อยาก
โคตรเอาโคตรตึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปต่อไม่รอแล้วนะ
เสียว อุ้ย ได้ไง อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ไปเร็วไอ้มาเร็ว เร็วไอ้มาเร็ว
อย่างเอา
เอ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วแล้ว
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
อุ้ย นี่คืออย่างนี่
ให้หันเหรอ หันหน้าให้ชนกันเหรอ
ลองดูครับ ถึงแล้ว เรา พิชิต สวรรค์
สวรรค์ อยู่นรกมาตั้งนาน
ชั้นดาวดึงส์ อันนี้อะไร
นี่อะไรอ่ะนาฬิกาเหรอ
ให้ทำอะไร ไปให้เข็มไปทางไหนอ่ะ
ใช่มันให้เอาเข็มไปชี้ สีแดงปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออสีแดง
อีกอันก็สีแดงอีกอันก็สีแดง
เออว่ะเฮ้ยโคตรฉลาด
โอ้ยโอ้ย ลอยขึ้นสวรรค์ทีนี้ เบสทำไมพี่
ไป
ไป
โอ้โห ไม่โดดเลย <laughs> จะลงอย่างเดียว
หนึ่งสองสาม เอายัง เอายัง
ยาฮ
โอ้ยนี่เหรอสูวรรค์นี่เหรอสวรรค์
At the gates of heaven, ah, look at you, proud and hopeful. But remember, every trial, every moment of despair, it was all my orchestration.
ทำไมอ่ะอันนี้จบแล้วเหรอ
You may have survived,
กดโซ่ทวนแล้ว
but the game never truly ends. The world is a chessboard, and I am a patient player. See you soon, adventurers.
โอ้อิสระอิสระอิสระ
See you soon.
เราไม่ต้องมาล้างกันแล้วนะ
อิสระ <laughs>
<laughs> ตกไปคนเดียวเลย
เอ้ยเราจะเข้าไปในดวงอาทิตย์ เราจะเข้าไปในดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์นั้นไกลจากดวงจันทร์
ไม่ใช่แล้ว ดวงอาทิตย์นั้นยังเฮ้ยโดนดูดเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันอสุจิเข้าไปในรังไข่เลย
เฮ้ย
เรียบร้อย อย่าไปบอกนะว่ามีอีกอ่ะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ไม่มี Keep wait until
จบแล้วอ่ะ
ตัดสิน
Back to main menu.
อ้าวจบแล้ว